ขึ้นไหมลูก นิ้วชี้ขบ อืม มันปวดบ่เนี่ยคุณป้า
บ่ปวดเป็นบาดบาดปวดปวดแบบว่า
เป็นมุบๆเป็นบาดๆ
อืม ปวดป้าก็ไปเอาอันนั้นมางัด
โอ้ยตรงนี้ มันม่วนเลยเนาะ
อืม
เออแปลกบ่เข้าใจคือกันนิ้วนิ้วชี้หนึ่งนิ้วกลางนิ้วนางเนี่ย มันมักขบแหม
อืม
โอ้ยดูดูมันถึงได้ปวดเนาะ
มันคัน
มันถึงได้คันๆยุบๆยับๆ ต้องแบบนี้ บ่เอาออกให้จั่งซี้ก็บ่โล่ง เคยเคยบวมเป็นหนองบ่ป้า
อืม ป้าเป็นคันๆป้าก็
ป้าตัดเลยว่าติ
นำเนาะเออ
อืมมันเป็นหนังเทิงหนังเทิงเล็บอยู่ในนี้เลย
เพราะว่ามันบ่ได้ตัดหนังไงตัดหนังปุ๊บบางเที่ยเราก็หนีบหนัง
อืม มันมันตัดบ่ถึง
อืม
เบาแล้วนะคะ อืม แชมป์แชมป์อย่าพึ่ง แชมป์ไม่นั่นน่ะมันเอียง อือหือโอ้ยแน่นมาก แทงครีมบ่ลงอ่ะ
คนเนื้อหลาย
อือฮึ นิดนึงค่ะ แทงครีมบ่ลง มันมันแน่นคักอะ ความแน่นบ่แน่นแทงครีมบ่ลงอะ อือหือ นิดนึงค่ะ
โอ้ย
ฮะ เสียงทำหลังคา ก็มันแน่นหลายนิดนึงเด้อค่ะคุณป้า อื้อหือ โอ้ย ความแบบมันม้วนลง มันม้วนแล้วมันตัดบ่ถึง นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะโอเค
โอ้โห
ถ้าตัดถ้าตัดถึงเราก็แล้วแล้ว
อืม
มันตัดบ่ถึง
โอ้โห
เนี่ย เนี่ยมันตัดบ่ถึง อยู่ลึก โอ้ย เล็บม้วนลงไปเลยแหม
อืม
ดูดิ
เป็นผีบ้า
โอ้ย หนังเด้อหนังบัดนี้ หนังก็บ่ขึ้นมาพร้อมพร้อมเดะจ้ะ พู้นน่ะ หนัง
บ่แน่นแต่ทางนี้ทางบ่บ่กัดบ่ขบแต่ทางนี้ทางนี้ก็ขบ ข้างทางนี้ก็ขบ
<chuckles> ขบทั้งสองข้างว่าติ
เออ แปลกว่ะเล็บบ่บ่น่าจะเป็น
เนี่ยมันขบหนัง นิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มันเหมือนมันอัดอั้นอยู่โดนน่ะน่ะ เนี่ย หือ
ต้มออกมาก็มันสบาย
อิหยังเกาะป้า
ดึงต้มออกไปก็สิสบาย
มันบวม มันระบมอยู่ข้างในพู้นน่ะ
เออ
โอ๊ย ป้าเอ๊ย เล็บพร้อมตั่วน่ะ เล็บพร้อม มันม้วนอยู่ในข้างในนิดหนึ่งนะคะป้า นิดหนึ่งค่ะ
ตามแบบ โอ้
นิดหนึ่งเด้อ นิดหนึ่ง มันเป็นแบบ อั่น อั่น เหมือนเจ้าตัดขาดขาดไว้อะแหม
เออ
มันก็เลยแบบบ่ออกเป็นก้อนน่ะนะ ดูดิ มันก็เลยบ่ออกเป็นก้อนให้ มันก็เลยต้อง ดู ดู มันตัดขาดขาดแบบขาดขาดแบบ มันก็เลยออกเทื่อละน้อยละน้อย
ดึงเข้าบ่ได้
เออ มันบ่เป็นก้อนยาวเทื่อเดียวน่ะ โล่งแล้ว
หายแล้ว
อืม มันก็เลยแบบบ่ยาวทีเดียว
ต่อ
อย่าไปเฮ็ดแหม มาหาดีกว่าค่ะ มาหาดีกว่า เนี่ยเปียง เนี่ยม้วนตั้งแต่พี้เลยอะ
ช่วงโควิดน่ะแฮ่งคัก
ปวดเลยว่าติ หั้งบ่กล้ามา
บ่
<chuckles> เนี่ยดูดิ เล็บมันม้วนลงไปเลยอะ มันขบ มันขบตั้งแต่ปลายเลยแหม
โอ๊ย เจ็บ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 
น่ะดูดิ มัน มันแบบอันนี้ตั้งแต่ปลายเลย ดูพอเอาออกอะ ตรงเนี้ยเขียวเลยอะ เบิ่งความม้วนของ ความม้วนของ อั่น เล็บมันม้วนลง
เล็บ
นิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ
นิดหนึ่งเด้อป้า เล็บมันม้วน กดบ่ถึง
เออ เออ ๆ ๆ <chuckles> โอ้
เล็บมันม้วน เนี่ย เนี่ยแหละมอง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เล็บม้วน เล็บม้วนมันกดบ่ถึง ความม่วนของเขาพู้นน่ะ ม่วนอยู่ข้างใน นิดหนึ่งเด้อค่ะ
โอ๊ย
สะดุ้ง
โอ๊ย เจ็บเจ็บ
พู้นน่ะ มันม่วนอยู่ข้างใน
เออ
น่ะ มันม่วนอยู่ข้างใน
ขึ้นได้บ่นะ
ได้ โอ้ บ่นี่ดอก มันม่วนอยู่ข้างใน ค่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ดู ดูดิ ความม่วนของทั้งเล็บทั้งหนังอยู่ข้างใน อื้อหือ นี่ล่ะที่เจ้าปวด น่ะ สุดยอดเลย โบเลยเห็นบ่น่ะ เอ้ย คุณป้าเจ้าอยู่ได้จั่งใด
ถ้ามันปวดปากก็เล็มเทื่อละน้อยเนาะ
อืม เบาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ